สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องกาฬสินธุ์อินอิตาลีจ้า มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์พาพี่น้องออกมาระเบียงเนาะจ้าเนาะ มาระเบียงบ้านมาเฮ็ดหยังวะติพี่น้องจ้า เอาคอนโดออกมาใส่งานพี่น้องคอนโดที่เฮาซื้อมาจากอัน อันอินเทอร์เน็ตมื้อนั้นล่ะจ้านี่ มาเบิ่งกันเลยนี่นี่ อันนี้จะมองมองตากผ้าสาวกาฬสินธุ์นี่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์เอามาอันแขวนคอนโด นี่จ้า นี่คอนโดของเฮาเนาะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เฮาสิตากมื้อนี้จ้าเป็นปลาเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นอันปลาบรันซีโนเนาะสาวกสินไปตลาดนัดพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ได้อัน ที่จริงก็ซื้อมาสองกิโลพุ่นเด้จ้านี่ซื้อมาสองกิโลแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์สิลอง อันตากแค่สี่ตัวก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งอันคอนโดหรูเด้อพี่น้องคอนโดสาวกาฬสินธุ์ ข้างล่างก็เป็นอันสวนสาธารณะเนาะ นี่คอนโดติดถนนติดสวนสาธารณะได้พี่น้องว่า นั่นมองรถแล่นอันอ้อมไปทางซ้ายหันแต่สิไปอันวงแหวนรอบนอกเนาะออกไปขึ้นไปทางพุ่นแล้วก็ ไปต่ออันทางด่วนนะเด้อพี่น้องจ๋าสะดวกสบายได้คอนโดมันหลังนี่พี่น้องจ๋า วิวดีพี่น้อง จ้า มหันก็เจ้ากำลังก่อสร้างอิหยังบุพูนหมองที่สาวกาฬสินธุ์พาพี่น้องกันไปมื้อนั้นไปป่าใหญ่ๆพุ่นละจ้าพูนแล้วเห็นไกลๆนั่นนั่นละมาจ้าเดี๋ยวเฮามาเอาปลา ของเฮาเขาคอนโดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า อ้าวปิวไปใส่นอกคอนโดสาวกาฬสินธุ์นี่คือไปอยู่ซื่อๆลมแห้งพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งแห้งเด้อ อืม ตัวละสั่นเลยเปียงล่ะเนาะ มาสั่นที่สนี่อึ๊บ อุ้ยคือมาดีแท้พี่น้องสาวกาฬสินธุ์ว่า เออดีดีดีสิสิบ่ได้ซื้อมาอีกจักอันอยู่บ่ มึงแน่เออดีคัก เออเลิศเลิศพี่น้องจ๋าพูดนะ อุ้ย สั่นไผสั่นมันเลยพี่น้อง พูดนะ อันนี้ก็สิ ปิดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสาวกสินขอปิดประตูก่อนเนาะจ้ะกันนั้น กันแมลงวันเนาะ ลมแห้งพี่น้องจ้ะ เอาปิดมือเดียวมันละปิดยากมัน นี่ วบเรียบร้อย นี่ คอนโดหรูเนาะจ้า กลางเมืองพู้นแหล้วโอ้กลางเมืองว่าซั่น ชานเมืองซั่นตั่วเขาเจ้าว่า นะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกแค่นี้อันพาพี่น้องออกมา เอาเอาคอนโดเราออกมาใช้งานพี่น้องซื้อมาแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าแล้วก็พามาเบิ่งอั่นวิวคอนโด จากระเบียงบ้านนี่จ้า นี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่จ้าจั่งมาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกแค่นี้ล่ะจ้าพามาเบิ่งอั่นคอนโดหรูซื่อๆเนาะ มาพ้อกันใหม่มื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า